ถ้าพูดถึงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เป็นต้นเหตุทำให้มนุษย์เราต้องป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ และโรคอื่นๆอีกมากมาย คงไม่มีใครที่ไม่คิดถึงสัตว์ตัวจิ๋วที่ชื่อว่าไรฝุ่น คนไทยกว่า สิบ ล้านคนป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ นอกจากผลเสียทางด้านร่างกายแล้ว คนไทยต้องสูญเสียเงินไปกับค่ายา ค่ารักษาพยาบาล จำนวนหลายพันล้านบาทต่อปี ยังไม่นับรวมถึงผลเสียที่ส่งผลกระทบต่อการเรียนและการทำงาน ตัวไรฝุ่น หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า House Dust Mite ขนาดของตัวไรฝุ่นมีขนาดเพียง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร มีสีขาวคล้ายฝุ่น เคลื่อนที่ค่อนข้างไว อยู่ปะปนในฝุ่น จึงยากที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มักอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีแสงน้อย ชอบความอับชื้น ดำรงชีวิตอยู่ได้โดยกินเศษขี้ไคล ขี้รังแค หรือสารอินทรีย์ที่คลุกปนอยู่ในฝุ่น เจ้าตัวร้ายขนาดจิ๋ว สามารถซ่อนตัวอยู่ในทุกที่ภายในบ้านของเรา ไม่ว่าจะเป็นที่นอน หมอน ผ้าห่ม พรม ตุ๊กตา หรือวัสดุที่มีเส้นใย โดยไรฝุ่นจะขยายพันธุ์ได้รวดเร็วในบริเวณที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ อุณหภูมิและความชื้นเหมาะสม รายการเล็กๆเปลี่ยนโลกวันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักไรฝุ่นให้มากยิ่งขึ้น ตลอดจนวิธีการป้องกันและการกำจัดไรฝุ่น กับคณะวิจัยของโครงการศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นศิริราช ภาควิชาปรสิตวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัย Mahidol ศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นศิริราช เริ่มก่อตั้งเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อพัฒนาองค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ และการวิจัยไรฝุ่นมากกว่า สิบ ปี โดยมีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้ง เพื่อเป็นกลไกในการนำองค์ความรู้ ตลอดจนคิดค้นนวัตกรรม รวมถึงผลงานวิจัยที่ประดิษฐ์ขึ้นมา เผยแพร่สู่ประชาชนและสังคม นอกจากนั้นยังขยายผลต่อผู้ที่สนใจ องค์กรเอกชน หน่วยงานต่างๆ เพื่อนำองค์ความรู้และนวัตกรรม ขยายผลในเชิงพาณิชย์อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการให้บริการการตรวจวิเคราะห์ การให้บริการวิชาการ และเป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้และไรฝุ่นอย่างครบวงจร ศูนย์บริการและวิจัยไรฝุ่นศิริราช มีพันธกิจในการบริการทางวิชาการ การเผยแพร่องค์ความรู้สู่สังคม จึงได้เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง ไรฝุ่นกับมุมมองใหม่ทางธุรกิจ เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป และหน่วยงานภายนอก ได้ศึกษาและเรียนรู้ในผลงานการวิจัยเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้และไรฝุ่น สำหรับการอบรมในช่วงแรก ผู้เข้าอบรมได้ทำความรู้จักโรคภูมิแพ้และไรฝุ่นให้มากยิ่งขึ้น กับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอัญชลีตั้งตรงจิต เนื้อหาการอบรมจะเป็นอย่างไร เราไปชมภาพกันครับ
นี้ก็คงมาให้รู้จักโรคภูมิแพ้เลยนะคะว่าเป็นโรคที่เกิดจากการตอบสนองแบบไวเกินนะคะก็คือเวลาเราได้รับเชื้อโรคใช่ไหมคะเราก็จะติดเชื้อแต่อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เชื้อโรคเป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติที่เราเรียกว่าสารก่อภูมิแพ้นะคะถ้าเป็นคนปกติได้รับสารก่อภูมิแพ้เข้าไปเนี่ยก็จะไม่เกิดอาการใดๆนะคะแต่ในกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโรคภูมิแพ้เนี่ยถ้าตามลำดับขั้นตอนในทางวิทยาภูมิคุ้มกันจะต้องมีการกระตุ้นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะจนกระทั่งเกิดมีเซลล์ที่จำได้นะคะว่าอันนี้เป็นสารก่อภูมิแพ้เพราะเมื่อได้รับซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ต่างๆในร่างกายหลั่งสารเคมีออกมามากมายเลยนะคะหลายชนิดแต่ตัวหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือตัวฮิสตามีนนะคะที่เราแบบเวลาเราบอกว่ามีอาการแล้วเรากินยาแก้แพ้แอนตี้ฮิสตามีนเพราะว่าเราจะไปยับยั้งสารตัวนี้เพื่อลดอาการนะคะวัตถุประสงค์ของการจัดอบรมในวันนี้นะคะเพื่อให้ภาคเอกชนเนี่ยค่ะหรือบุคคลทั่วๆไปได้มีความรู้เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ไรฝุ่นนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของการนำองค์ความรู้ไปพัฒนาเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาใช้กับประชาชนรวมทั้ง ให้กับผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ด้วยแล้วเราก็ยังมองอีกนะคะว่าในหน่วยงานของโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีการติดต่อโดยตรงกับผู้ป่วยแต่เราคิดว่าภาคเอกชนเนี่ยจะได้ติดต่อโดยตรงกับประชาชนทั่วๆไปซึ่งถ้าเขามีความรู้ที่ถูกต้องก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปเผยแพร่กับลูกค้าหรือประชาชนทั่วๆไปได้ค่ะแล้วเราเกิดโรคภูมิแพ้ได้อย่างไรนะคะปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าโรคภูมิแพ้เกิดจากปัจจัยร่วมนะคะจากปัจจัยทางพันธุกรรมร่วมกับสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยทางพันธุกรรมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอะไรคะคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะมีการศึกษาว่าถ้าทั้งพ่อและแม่เป็นลูกเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้ถึง เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ท่านใดท่านหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง ในกรณีที่ไม่มีประวัตินะคะ ปัจจุบันเราพบว่าไม่มีประวัติก็อาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะคะ ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมนี่มีหลากหลายเลยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยบอกว่าอะไรคะ โรคภูมิแพ้เป็นโรคฮิตของคนรวยใช่ไหม จริงๆแล้วเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่าปัจจุบันมียาปฏิชีวนะเนาะ มีวัคซีนดีขึ้น โอกาสในการติดเชื้อเป็นยังไงคะ ลดลงนะคะ เซลล์ที่เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ก็ทำงานเด่นขึ้น ก็มีโอกาส และปัจจุบันเราก็จะอยู่ในที่พักอาศัยเยอะ ใช่ไหมคะ ไม่ค่อยไปเล่นตามข้างนอกเพราะมันร้อน อยู่ห้องแอร์ เราก็มีโอกาสที่จะได้รับสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่จะกระตุ้นให้เราเกิดอาการได้นะคะ ความสำคัญของโรคภูมิแพ้ไรฝุ่นณปัจจุบันนะคะ คงเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าปัจจุบันมีประชากรนะคะ เป็นโรคภูมิแพ้สูงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการเป็นโรคภูมิแพ้ไรฝุ่นนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นด้วย ประชากรในคนไทยอะค่ะ ประมาณการว่าน่าจะมากกว่า สิบห้า ล้านคน ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะสูญเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษามากกว่า สองพัน ล้านบาท แล้วก็เป็นโรคที่เป็นเรื้อรัง เพราะฉะนั้น คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยก็จะ ขาดประสิทธิภาพในการทำงาน มีคุณภาพชีวิตที่ลดลงนะคะ แล้วเราแพ้อะไรกันคะ อันนี้ก็เป็นสารก่อภูมิแพ้ที่พบได้บ่อย แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญ อันดับหนึ่งก็ต้องเป็นตัวที่เราเลือกเลิกศึกษาก่อนเลยก็คืออะไรคะ ไรฝุ่นใช่ไหมคะ เดินมาร้อยคน แปดสิบ คนจะแพ้ไรฝุ่นนะคะ อีกประมาณ สี่สิบ คนแพ้แมลงสาบ อันนี้ก็เป็นขนสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของอาหาร ลองเกสรนะคะ ที่ฟุ้งกระจายรวมทั้งเชื้อราที่อยู่ในบ้านเรา หรือว่านอกบ้านก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในการทำสถิติอันนี้นะคะ ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าผู้ป่วยในแต่ละรายอาจจะไม่ได้แพ้ตัวเดียวใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นสถิติว่าในผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ หนึ่งร้อย คนเนี่ยจะแพ้ไรฝุ่นกี่เปอร์เซ็นต์ แพ้แมลงสาบกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เราได้รับนะคะ สารก่อภูมิแพ้ เพราะว่าตัวไรฝุ่นอยู่ใกล้ชิดเรานะคะ อยู่ในที่นอน เราก็หายใจเอาสารก่อภูมิแพ้เข้าไปแบบนี้นะคะ หรือเล่นหรือมีการฟุ้งกระจายอยู่ใน ที่พักอาศัย ก็เป็น เป็นแหล่งที่เราสูดดมหรือได้รับสารก่อภูมิแพ้ แล้วไปกระตุ้นให้เกิดโรคภูมิแพ้ไรฝุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการเกิดโรคภูมิแพ้ไรฝุ่น ไม่ได้เกิดจากตัวไรฝุ่นมากัด มาต่อยมาฝังที่ผิวหนังนะคะ เกิดจากการที่เราได้รับโปรตีนนะคะ จากตัวไรฝุ่นที่เราเรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นนะคะ พอได้รับไปแล้วเนี่ยไปกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ทำปฏิกิริยาตอบสนองแบบไวเกิน แล้วก็จะมีการสร้างสารที่มีความจำเพาะ อันนี้ก็จะมีชื่อเรียกยากนิดนึง เราเรียกว่า อิมมูโนโกลบูลิน อี หรือเราเรียกว่า ไอ จี อี โรคภูมิแพ้จะต้องมีตัวนี้ค่ะ เป็นตัว ไอ จี อี เนี่ยนะคะ เป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เกิดโรคนะคะ อันนี้ก็จะเกิดโรคภูมิแพ้ไรฝุ่น อันนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะคะ ทำให้เกิดอาการอะไรได้บ้างนะคะ ก็หลักๆจะมีสี่โรคหลักนี้นะคะ ที่จมูก ที่ทางเดินหายใจส่วนล่างนะคะ แล้วก็ไปที่ตาใช่ไหมคะ แล้วก็ผื่นผิวหนัง อันนี้ก็จะเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะคะ เราลองมารู้จักรายละเอียดนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้มีอาการได้สองแบบนะคะ แบบหนึ่งก็คือเป็นตลอดทั้งปีกับเป็นเฉพาะฤดูกาลนะคะ อันนี้เป็นโรคภูมิแพ้ได้ทั้งสองชนิด แต่ที่เราเจอเนี่ยมักจะเป็นตลอดทั้งปี ก็จะเกิดจากการแพ้สารก่อภูมิแพ้ที่อยู่ในบ้านที่เป็นตลอดทั้งปี แต่ถ้าเกิดเป็นตามฤดูกาลก็จะเป็นเรื่องของการแพ้พวกอะไรคะ รองเกสร ซึ่งจะมาเป็นหน้าๆใช่ไหมคะ อย่างในเมืองนอกเนี่ยจะเยอะมาก แต่ว่าบ้านเรานี่ก็เริ่มมีมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเรายังเป็นกลุ่มที่มีอาการตลอดทั้งปีอยู่นะคะ นี่เลยค่ะอาการสำคัญ รูปนี้ก็จะทำให้ท่านจำได้นะ ต้องแบบจมูกแน่นตลอดเวลา น้ำมูกไหล ไอจามเป็นชุดๆนะคะ มีอาการสามอย่างเนี้ยนะคะ นึกถึงได้เลย แต่ที่สำคัญก็คือจะมีภาวะแทรกซ้อนนะคะ ตามมาพวกไซนัสอักเสบ เพราะฉะนั้นเวลานี้ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าเราเป็นไซนัส ยิ่งโดยเฉพาะเรื้อรังเนี่ยนะคะ คุณหมอจะต้องถามสาเหตุเลยว่ามีเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นสาเหตุสำคัญในปัจจุบันนะคะ เป็นที่มาของหูอักเสบ เพราะเป็นไงคะ จมูกก็ต่อไปที่หูใช่ไหมคะ แล้วก็มีติ่งเนื้อได้นะคะ ที่เรียกว่าริดสีดวงจมูกนะคะ อันนี้ ถ้าเราหายใจลงลึกลงไปเนี่ยนะคะ จะไปกระตุ้นทำให้หลอดหลอดลมเนี่ยตีบแคบ ถ้าหลอดลมปกติก็หายใจโล่งดีใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีอาการเกิดขึ้นก็จะมีอาการ หลอดลมหดเกร็งนะคะ อันนี้ตีบแคบ แล้วก็มีมูกมากขึ้น แล้วก็เวลาคนไข้ที่หอบมาโรงพยาบาล เราจะได้ยินเสียงหายใจวีดวีด เพราะว่าอากาศที่ผ่าน หลอดลมมันไปได้ยากกว่าปกตินะคะ อันนี้ อันนี้ที่ตาก็จะเจอได้บ้าง ในบางรายนี่เราเจอเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะ คนไข้จะน้ำตาไหลตลอดเวลาทรมานมากนะคะ ที่ผื่นผิวหนังนี่ก็ไม่มากประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ เราจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคภูมิแพ้ประวัติแล้วตรวจร่างกายแล้วการทดสอบค่ะ เราจะต้องทดสอบด้วยวิธีการสะกิดที่เราเรียกว่า skin prick test นะคะ ก็จะดูว่าผู้ป่วยแพ้อะไรนะคะ อันนี้ให้มาดูรายละเอียดนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดมีผู้ป่วยถามก็จะมีความรู้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ว่าเราจะสะกิดผิวหนังนะคะ แต่ที่สำคัญก่อนที่จะทำการทดสอบต้องงดยาลดน้ำมูก แอนตี้ฮิสตามีน อย่างน้อย เจ็ด วัน แต่บางรายผู้ป่วยไม่สามารถหยุดยาได้นานขนาดนั้น ก็อาจจะอนุโลมเป็น สาม วันนะคะ มีคนไข้ถามว่าเจ็บไหมคะ จริงๆแล้วเอาเข็มสะกิดเนื้อมันก็เจ็บเนาะ ต้องวงเล็บว่าเจ็บไม่มากนะคะ ไม่เหมือนฉีดยา แล้วก็บริเวณทดสอบ ถ้าเป็นเด็กเราก็จะทำที่หลังนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ทำที่ท้องแขน หยดน้ำยาลงไปอย่างนี้แล้วก็สะกิดนะคะ แล้วก็ดูผลแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมีอาการแพ้ใช่ไหมคะ มีตุ่มนูนแล้วก็เป็นผื่นแดง เราก็จะวัดขนาดตรงนี้เพื่อจะบอกว่าแพ้หรือไม่แพ้แล้วก็แพ้ตัวอะไรนะคะ อันนี้เป็นการตรวจเรื่อง เอ่อ เรื่องการ เอ่อ contact dermatitis การผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสนะคะ ก็จะมีการแปะที่หลังแบบนี้ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของการทดสอบ แต่ในบางรายทำไมคะ ไม่รักษาได้ไหมคะ ปล่อยให้แน่นจมูกไปเรื่อยๆ ผลกระทบระยะยาวก็คือเรื่องของไซนัสอักเสบนะคะ บางรายอาจจะเกิดถุงลมโป่งพองได้นะคะ มีเรื่องของการเจริญเติบโตช้า ขาดเรียนบ่อย ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นโรคเรื้อรังก็จะเป็นผลกระทบระยะยาวนะคะ เรารักษายังไงก็จะต้องเรื่องของการควบคุมสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่ผู้ป่วยเป็นไงคะ มาหาเรานี่แน่นจมูกแล้ว เราจะต้องเริ่มให้การรักษาด้วยยา แล้วก็ถึงจะให้เรื่องของคำแนะนำนะคะ ในบางรายนะคะ ที่การดูแลรักษาด้วยยาไม่ผลไม่ได้รับผลดีเพียงพอ ไม่ตอบสนอง มีอาการหอบบ่อยๆนะคะ รักษาไม่ดีก็จำเป็นที่จะมีข้อบ่งชี้ ที่จะต้องมีการให้วัคซีนบำบัดนะคะ หรือภูมิคุ้มกันบำบัดที่ก็คือการฉีดวัคซีนไรฝุ่นนั่นเองนะคะ ต้องชี้แจงนิดนึงนะคะว่าการฉีดวัคซีนโรคภูมิแพ้เนี่ยจะแตกต่างจากการฉีดวัคซีนโรคติดเชื้อ อันนี้ไม่ได้เป็นการฉีดเพื่อป้องกันโรค แต่เป็นการฉีดเพื่อให้ผู้ป่วยมีความคุ้นเคยกับสารก่อภูมิแพ้นั้นๆ เมื่อได้รับหรือว่าสัมผัสก็จะมีอาการ ก่อโรคภูมิแพ้น้อยลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอาจจะในบางรายนี่ก็จะดีขึ้นนะคะ หรือหายขาดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ